สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม PWF Channel เช่นเคย วันนี้อยู่ในเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆทุกคนมาดูว่าเจ้ามุกมังกรนะครับ หรือที่เราเรียกว่ามุกวิเศษตัวเนี้ย มันสามารถหาได้ไหมถ้าเราไม่สามารถลงดันมังกรได้นะครับ ถ้าพี่ลงดันมังกรไม่ไหวพี่ก็สามารถมีแบบผมได้นะ แต่ว่าวิธีทำยังไงเดี๋ยวจะไปบอกในคลิปนี้เลยนะครับผม และก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันเหมือนเดิมเลยนะครับผม ถ้าชอบมากๆก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆพี่ได้รับทราบนะครับว่ามีช่องนี้ทำ Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่อยู่ แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับ
มาแล้ว Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ สุดยอดเกมจอมยุทธเปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop
ถูกกว่าเติมเองเข้าไว มีเงินคืนผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
หยุดหยุดหยุดแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมก่อนจะไปชมคลิปฝากไว้ด้วยกับ Emulator ชั้นนำนะครับผม LD Player 9 Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนั่นเอง เป็น Emulator ที่ไว้ใช้เล่นเกม Android บน PC นะครับ มีเวอร์ชั่นที่ใหม่ด้วยนะครับผมแล้วแรงที่สุดเลยในช่วงนี้นะครับ สามารถเล่นได้หลายเกมไม่ว่าจะเป็นเกมชั้นนำทั่วไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้ได้ปรับมาใหม่นะครับ เร็วแรงสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ภาพไหลลื่น แถมข้อดีก็คือ Emu นี้ได้รับความเชื่อถือจากผู้พัฒนาเกมหลายสำนักเลยนะครับ อย่าลืมโหลดไว้ด้วย LD Player 9 ใต้ description นะครับผม อย่างที่พี่ๆทุกคนรู้เลย ผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับที่เกี่ยวกับมุกวิเศษไว้นะครับ แต่ไม่ได้อธิบายโดยละเอียด ผมแค่บอกว่ามุกวิเศษตัวเนี้ยมันสามารถ drop จากมังกรได้ถูกต้องไหมครับ ถ้าเราลงมังกรไม่ผ่านล่ะ เพราะว่าบางเซิร์ฟเวอร์ครับอาจจะมีคนแบกมังกรก็ได้ หรือผู้เล่นคนเดียวไม่สามารถลงมังกรได้ มุกวิเศษพวกนี้จะหาจากไหนนะครับ และเราจะมีมุกวิเศษขั้นเครื่องประดับใส่ไหมครับ เพราะมันจะมีหลายขั้นมากไม่ว่าจะเป็นสีเขียวนะครับ สีฟ้า สีทองแล้วก็สีแดงนั่นเอง ซึ่งมันจะมี4ระดับนะครับสำหรับมุกมังกรนั่นเอง เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันหาจากไหนนะครับ ซึ่งฟังก์ชันตัวมุกมังกรจะเปิดวันที่ 75 ของเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง ซึ่งฟังก์ชันจะขึ้นอยู่ตรงนี้หุบเหวเปลวเพลิงนั่นเองนะครับ ถ้าเรา ต้องการที่จะลงดันมังกรเราสามารถกดตรงมังกรและกดรับรางวัลรายวันก่อนนะครับ แล้วกดเข้าพื้นที่รวมตัวเลยก็ได้ แต่ถ้าพี่ๆอยากเข้าอีกแบบหนึ่งก็ได้ กดที่กองเรือจิวเหอตรงนี้ก็จะเข้ามาเหมือนกันนะครับสองทางนี้เข้าได้เหมือนกันเป๊ะเลย แล้วถ้าเราจะหามุกมังกรโดยที่เราไม่ลงดันมังกรจะทำยังไงดีครับ ดันมังกรมันไม่สามารถลงคนเดียวได้ถูกต้องไหม เราต้องลงมากกว่า 4 คนนั่นเอง ซึ่งมันยากมากๆสำหรับคนที่จะลงแบบโซโล่เนาะ ต้องหาเพื่อนต่างเซิร์ฟด้วย เซิร์ฟเดียวกันก็ได้ หรือต่างเซิร์ฟก็ได้รวมกันให้ครบ 8 คนแล้วไปลงเนาะ อีกฝั่ง NPC นะครับจะมีร้านค้ามังกรไฟ ร้านค้ามังกรไฟเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถหามุกมังกรมาใช้ได้ ซึ่งถ้าเราลงดันมังกรเราจะได้กล่องตัวนี้มาสุ่มเนาะมุกวิเศษเขียว นะฮะแล้วเราก็จะได้คัมภีร์สีแดงพวกนี้มาด้วยนะครับถ้าลงดันมังกรผ่านนะแต่ถ้าลงไม่ผ่านนะครับเราสามารถหาสีทองกับสีทองกับสีเขียวเพื่อมาสุ่มใหม่ก็ได้นะครับซึ่งไอยันสุ่มพวกนี้เราสามารถใช้แต้มแรกได้นะครับโดยเจ้าแต้มตัวนี้นะครับแต้มเกตมังกรเพลิงนรกได้จากการตีบอสนั่นเองแล้วก็ลงดันด้วยนะครับซึ่งบอสใน map นะครับจะมีทั้งหมดอยู่5ตัวมีบอสเปลี่ยน6เปลี่ยน7เปลี่ยน8เปลี่ยน9เปลี่ยน10นะครับซึ่งบอสแต่ละตัวนะครับจะ drop ของไม่เหมือนกันถ้าเป็นบอสเปลี่ยน6นะครับจะ drop มุกมังกรเปลี่ยน6เท่านั้นและก็แบบแปลนเปลี่ยน6เท่านั้นนะครับถ้าบอสเปลี่ยน7ก็จะ drop มุกขั้น7นั่นเองซึ่งถ้าพี่ยังไม่เปลี่ยน7พี่ก็จะไม่สามารถใส่ได้ผมยกตัวอย่างให้ดูผมมีบรรลุ6อยู่นะครับแล้วก็จะมีบรรลุ7ดาวอยู่ซึ่งถ้าเป็นบรรลุ7ดาวผมจะไม่สามารถใส่ได้แน่นอนนะครับมันจะเขียนไว้เลยเปลี่ยนอาชีพ7ถ้ากดใส่ก็ใส่ไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นบรรลุ6นะครับที่ drop จากบอสบรรลุ6เราก็สามารถใส่ได้เลยเราจะใส่สีฟ้าก็ได้ใส่สีเขียวก็ได้ผมแนะนำว่าใส่สีเขียวไปก่อนเนาะแล้วพอเรามีใบสุ่มที่เป็นสีเขียวสีฟ้าสีทองสีแดงแต่สีทองผมไม่แนะนำให้สุ่มเท่าไหร่นะเพราะว่ามันใช้ ยันในการข้ามไม่เท่ากันยิ่งใช้ยันขั้นดีขึ้นมันก็จะใช้พิเศษในการอัพมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวไม่เห็นภาพพาไปดูกันดีกว่ามุกวิเศษจะมีทั้งหมด11ส่วนนั่นเองซึ่งแต่ละส่วนเราสามารถกดที่มุกวิเศษด้านล่างได้เลยนะแต่ต้องเปลี่ยน6ก่อนนะครับถ้าไม่งั้นจะไม่มีฟังก์ชันนี้ขึ้นมาให้พี่กดไปที่อาวุธที่พี่จะเลือกนะครับและพี่ก็ใส่ยันเลยซึ่งแต่ละยันนะครับจะใช้ไอ้นี่ไม่เท่ากันเศษมุกวิเศษเศษมุกวิเศษหาได้จากไหนบ้างครับได้จากการย่อย ของพวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์พวกนี้นะครับหรือว่าเป็นมุกวิเศษเองก็ตามสามารถย่อยเพื่อเอาเศษตรงนี้ได้หรือไปช่วยคนอื่นลงดันอย่างมีคนต้องการคนช่วยแบก ดันช่วยเหลือ10รอบครับ10รอบนะครับพี่ลงไปช่วยพี่จะได้50เศษทันทีนะครับมันจะเข้ามาในจดหมายนะครับเป็นเศษ50เศษให้กับพี่นะครับสำหรับคนที่ไปช่วยเหลือคนอื่นนะรอบตัวเองหมดแล้วอยากจะช่วยคนอื่นสามารถทำได้นะครับหลังจากเรามีตัวนี้แล้วไอ้คัมภีร์ตัวนี้หายังไงถ้าใครมีแค่มุกวิเศษถูกต้องไหมแล้วคัมภีร์หายังไงคัมภีร์แดง drop จากบอสมังกรเท่านั้นครับถ้าเป็นทองฟ้าเขียวนะครับข้างนอกตกหมดเลยนะครับหรือว่าถ้าพี่คิดว่า เอ้ยมันไม่สะใจพอรู้สึกยังสุ่มไม่พอใจนะครับให้พี่กดมาที่พิทักษ์มังกรนะครับผมและกดร้านค้าได้เลยพี่สามารถซื้อใบจากตรงนี้ได้นะครับมันจะมีทั้งใบเขียวนะครับที่เอาไว้สุ่ม ซึ่งใบเขียวมันจะได้หลายอย่างมากเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยปุ๊บ ถ้าผมซื้อมาแล้วใช่ไหมครับมันก็จะเป็นกล่องแบบนี้ขึ้นมานะครับให้พี่กดเปิดใช้งานได้เลยแล้วพี่ก็เลือกสิ่งที่พี่อยากได้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็อยากได้เป็นประดับเนาะผมก็เลือกประดับมา1อัน ให้กดใช้ได้เลยครับแล้วเราก็เลือกไปที่ประดับที่เรายังไม่มีอย่างผมขาดส่วนหูซ้ายเนาะเราสามารถเลือกจากที่ตัวที่เราใส่ได้เลยนะไม่จำเป็นต้องถอดออกมานะครับถ้าเป็นสีเขียว แต่ถ้าเป็นสีฟ้าจะไม่สามารถเอามาหลอมใหม่ได้แล้วนะครับคือหลอมใหม่ได้แค่ครั้งเดียวเห็นไหมครับมันจะใช้แค่12เศษถ้าพี่ใช้ยันที่ดีกว่านี้นะครับมันก็จะใช้เยอะกว่านี้แน่นอนซึ่งมันจะบอกว่า มีโอกาสที่จะออกทั้งสีฟ้านะครับ สีทองแล้วก็สีแดง ซึ่งมันจะอยู่ที่ดวงของพี่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นพวกประดับกับอาวุธ มันจะใช้ค่าความดีเนาะ ถ้าเป็นพวกชุดอ่ะ มันจะใช้เหรียญอาณาเขตนั่นเองนะครับ อ่ะกดไปเลย ปึ้ง อ่ะเรามาลุ้นกันดูว่าเราจะได้สีอะไรนะครับ ผมได้สีทองนะครับ ถือว่ายังไม่ได้ดีมากมายนะครับ เพราะว่าการที่เราจะใช้จริงๆ คือเราใช้สีแดงเท่านั้นครับ สีทองไม่ได้มีช่วยอะไรเลย เพราะว่าถ้าเราใส่สี แดงครบทั้งหมด 11 ชิ้นนะครับ เราจะได้ buff ตรงนี้ ซึ่งมีผลกับใส่สีแดงระดับตำนานเท่านั้นนะครับ ถ้าเราใส่ 3 ชิ้นเราได้เลือด 5%ครับ ใส่ 6 ชิ้นได้เลือด 8 เปอร์ พลังขึ้นอีก 100 แล้วป้องกัน 4 พลังขึ้น 100 ก็คือเพิ่มพลังโจมตีนิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็พลังมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ ขั้นเกือบสุดท้ายนะครับ ขั้นที่ 9 จะมีลดหย่อน damage เข้ามาด้วย แต่ถ้าขั้น 11 ครับ มี damage เพิ่มเติมอีก 8%ซึ่งเยอะมากๆทำให้เราฟาร์มมอนได้ไว แล้วก็อึดขึ้นมากมายเลยนะครับสำหรับการใส่มุกทั่วล่าง 11 ชิ้น ซึ่งมุกตัวนี้จะมีการันตีถ้าพี่ลงมังกรถูกต้องไหม แต่ถ้าคนที่ลงมังกรไม่ไหวจริงๆ อยากมีมุกใส่แบบผมนะครับ มาตีบอสข้างนอกครับ บอสข้างนอกไม่ได้เก่งครับ แต่ถ้าบอสเปลี่ยนเจ็ดเก่งมากนะ แนะนำว่ามาแล้วก็ชวนคนในกิลมาสัก 2-3 คนก็ไหวแล้วครับ บอสไม่ได้เก่งมากเนาะมาแต่บอสตีหมู่นะ ผมบอกไว้ก่อน บอสไม่ได้ตีเดี่ยวนะครับ ก็คือจะมีตีกระจายมาโดนพี่ๆด้วย ถ้าไม่ไหวก็รอบอสเปลี่ยน 6 ซึ่งบอสในนี้นะครับจะเกิดทุก 8 ชั่วโมงนะครับผม เราสามารถย้ายแนวหาได้ด้วยนะครับ มันมีทั้งหมด 3 แนว บอสเกิดนานมาก 8 ชั่วโมง แต่ถ้ามันใกล้เกิดก็มาตีกันนะครับ ซึ่งบอสส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆ ก็คงจะไม่ได้ตีหรอก เพราะว่าคนน่าจะจับจองกันเนาะ แต่ส่วนมากครับ คนที่มีมุกครบแล้วเขาจะไม่มาตีครับ เพราะว่ามันเสียเวลา แถมมันไม่ค่อยได้อะไรด้วยครับ ส่วนใหญ่คนที่มาตีก็คือคนที่ยังมีไข่มุกไม่ครบนะครับผม ซึ่งใครที่ลงมังกรไม่ผ่านแนะนำให้มาตีเจ้าบอสตัวนี้เนาะ เอาล่ะฮะ วันนี้ก็แชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับไอตัวมุกพิเศษนะครับ ว่ามันอัพยังไงมันหาจากไหนนะครับผม ถ้าเราลงดันมังกรไม่ผ่านเราหาได้จากไหนบ้าง ก็จะมีจากร้านค้าเลยนะครับ เราสามารถซื้อใบการันตี 30,000 ได้ แต่ว่าไอ้แต้มตรงนี้หายากมาก ที่จะต้องมาตีบอสบ่อยมากๆ หรือว่าลงดันมังกรทุกอาทิตย์นั่นเอง ซึ่งส่วนตัวนะครับในร้านค้านี้ ของที่คุ้มที่สุดสำหรับผมนะ นั่นคือค่าความดีครับ ค่าความดีเราใช้เยอะมาก ซึ่งแลก1ครั้งได้ 1,000 นะครับ มันแลกได้ 50 ครั้งต่อสัปดาห์ ผมว่าพี่อาจจะเก็บกันถึงก็ได้นะ ใช้แต้มทั้งหมด 125,000 นั่นเอง ซึ่งเยอะมากๆ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ และยังสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามได้ ส่วนวันนี้นะครับผม PWF Channel ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอมาจนจบนะครับ ส่วนวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ